สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกร รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ เป็นผู้มาดูแลในรายการของเราอยู่เหมือนเดิม
มาสิ
กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถาม ถามเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ เข้ามากันได้นะครับดูที่คำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่าเรายังอยู่ แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้ว แปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้ว
ให้เราแชร์คนเดียวพอแชร์เยอะมันไม่มีคนมาดู สังเกตดูแล้ว
อืม
ถ้าเกิดแชร์น้อยๆคนมาดู
อืม
ลองดูนะ
กดแชร์ออกไป
ค่ะ กี่แชร์
คนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์ แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะเราค่อยพิมพ์ แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ อืม เดือนนี้ไม่มีอะไรสนุกละ ไม่มีวันเกิดใครละผ่านวันเกิดท๊อปไปละ เออใช่ เดี๋ยวจะต้องไปหาของขวัญมาให้ท๊อป ยังไม่ได้ให้
อืม
ของขวัญวันเกิด
เข้ามาแล้วกดแชร์ออกไปครับ
มามาแชร์ให้ก็ได้
นะเข้ามาแล้วกดแชร์ออกไปครับแล้วถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ค่ะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ดูที่คำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่าผมยังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่ถ้าคุณจะถามอะไรคุณต้องถามตอนที่มีคำว่าสดอย่างเดียวนะแล้วต้องแชร์จนมีคำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามตาล จะได้ไปโคราชไหม
ตาลจะได้ไปโคราชไหมคะ ไป
อืม
ได้ไป
มีเกณฑ์การเดินทางโดยท่านอาจารย์โอ
เดินทางไกลค่ะ
นะ ท่านอาจารย์โอผู้ตอบนะในทุกสรรพสิ่ง นะ
หรอ
นะ อ่ะ เร็ว กดแชร์ออกไป คนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เท่านั้นแชร์แล้วอ่ะเพชร
แชร์แล้วเพจเอ่อแฟนมีโอกาสเลิกกับมือที่สามไหมคะ
อันนี้เราไม่ดูนะเพราะว่ามันเป็นคำถามโต้แย้งกันเอามาไป
คำถาม คำถามมันแบบว่ามันควรถามส่วนตัวค่ะคำถามเนี้ย
มันคำถามส่วนตัวเรามันไม่ตอบ
แต่ไม่อยากจะตอบข้างหน้านี้นะคะ
อ่าไม่อยากยุ่งกับอ่ะนะ
มีค่าครูนะคะ ถ้าถามส่วนตัวนะ
อ่ะมา
อุ้มพี่นิดเข้ามาช่วยหนู เขาหวังอะไรไหมคะ หรือคิดเป็นน้องสาว
เขาช่วยเฉยๆอ่ะไพ่มันบอกงั้นนะเขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
เขาช่วยเป็นงานเป็นการเลยอะค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรที่แบบเป็นเรื่องชู้สาวนะ
อืม แชร์ออกไป
เหมือนเขาว่าเขาเข้ามาช่วยเพราะเป็นเรื่องของเป็นการงานอะไรหรือเปล่าเป็นงานของเขาหรือเปล่าหรือเปล่า มีอย่างนั้นไหมคะ
อย่าลืม
ไพ่มันขึ้นว่าเป็นเรื่องของการตั้งใจทำงานน่ะนะเขาอาจจะตั้งใจมาช่วยเราเฉยๆยังไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะคะ
กดแชร์แล้ว ตาม
ขอบคุณมากค่ะ
ด้วยชีเบรน
กดไลค์กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
นะมาครับ
มีสาธุด้วย
กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
สาธุนะคะ มีอะไรจะพูดอีกไหมอะ ดูข้างหน้านี้นะคะ ดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ เอ่อ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนนะคะ และเรื่องร้ายๆจะอยู่เพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้เราจะรู้ไพ่ยิปซีนะคะ เรื่องทั่วไป ถามว่าเรื่องอะไรบ้าง การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวในเรื่อง สื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดู สื่อเทพสื่อวิญญาณอะไรอย่างนี้นะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ไม่ดูข้างหน้านี้นะคะ
ผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับเหลืออีกห้านาทีเศษ
มะปราง ยี่สิบสาม วันนี้จะได้เงินจากการขายหนังสือมือสอง หรือได้เงินจากการลงทุนเสี่ยงโชคคะ
เราดูแค่หนึ่งคำถาม
สองใบแล้วเนี่ยมันต้องสองใบอ่ะ ไม่ตอบอะค่ะ ถามมาข้อเดียวได้ไหม
ข้อเดียว
เอาข้อเดียวนะคะ อย่าถามสองข้อข้อ แบบนี้นะ อืม
อย่าถามสองแง่ครับนะ
คือคุณก็บอกมาเลยว่าคุณเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ อืม
เออเดี๋ยวไปนอนละเสร็จคลิปนี้
มีนะมันมันมีนะวิธีถามคำถามนะที่ว่าเราอยากรู้สองข้อ
นะ อืม
แต่ให้อาจารย์ตอบ ข้อเดียวได้อะ คือคุณอาจจะถามว่าวันนี้จะได้เงินจากขายการการขายหนังสือมือสองใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คือว่า ถ้าได้จากหนังสือมือสองเนี่ยก็จะได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้จากหนังสือมือสองมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง อ่ะมะปรางวันนี้จะได้เงินจากทางไหนคะแบบนี้พอได้ไหมคะ
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูให้
อ่ะ อ่าทางไหนไม่ได้
ไม่ได้เลยอ่ะไพ่มันขึ้นไม่ดี
เลย ร้อนมันร้อนใจ มันเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงนะคะอัศวินถือดาบนะ
อืม เมตตามหานิยม
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้เลย คุณ อ้าว ชื่ออะไรนะคนเนี้ย เอ็น จี เนี่ยค่ะ เขามาดูตัวลงตัวเทพนะคะ จำเป็นชื่อเขาไม่ได้ละ อาจารย์ท็อปจำได้ไหม
กด
เนี่ยคนเนี้ย
เมตตามหานิยม
เขาชื่ออะไรนะมนป่ะคะชื่อมน ใช่ไหมไม่ใช่นี่ไม่ใช่ เอ๊ะชื่ออะไรนะ ถามไหมคะถามไหมคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ จริงเลยค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์เออ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
มาดูแลในรายการทุกรอบ กดแชร์ออกไป
เนี่ยคนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ย แม่น้องมินนี่อะค่ะชื่ออะไรนะ จำได้ไหมเนี่ยคนเนี้ย
อืม อ๋อพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีเหรอ
โอ้จำชื่อเขาไม่ได้เขาชื่ออะไร อุมาหรือพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเหรอ
ศรีมหาอุมาอืม
ที่ว่า
เออนั่นแหละ
เขาใส่ผ้าคลุมไหล่
เออ
มาตอนนั้น
เมตตามหานิยม
พระแม่อุมาหรือพระแม่ลักษมีนะ
อุมา บอกอุมาก็อุมาเพราะจำได้เป็นคนตรวจเองนะ
อืม
กดแชร์แล้ว นะเวลาก็มีน้อยไอ้คนก็เข้ามาก็ไม่อยากจะถามกันพอจะถามอีกทีก็ออกไปแล้วนะมานั่งถามกันตอนที่ออกก็ไม่มีประโยชน์นะ
แล้วเดี๋ยวอันนี้เพจนี้เป็นเพจสุดท้ายที่จะจัดรายการเอ่อตอบดวงคนละหนึ่งคำถามแล้วนะคะ อันนี้เพจสุดท้ายแล้วนะเพราะเดี๋ยวจะไปทำรายการคนมีองค์แล้วนะคะถามไม่ได้แล้วนะ มีคำว่าสดสีแดงถามได้ไม่มีคำว่าสดสีแดง
กดแชร์แล้ว
ถามไม่ได้ ปิดเปิดให้หน่อย
ตามด้วยเชเรน และตามด้วยคำถาม เวลาเวลายังเหลืออยู่หน่อยนึงเนี่ยแต่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณอีกประมาณหนึ่งนาทีเศษ ใครที่เข้ามาแล้วก็ถามได้ นะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นเปิดโอกาสเปิดช่องให้แล้ว เวลาเปิดช่องอ่ะเข้ามาถามได้ตอนนี้แต่ถ้าหมดเวลาแล้วมันจะกลายเป็นคลิปคลิปเนี่ยมันกลับมาถามกลับมาย้อนกลับมาไม่ได้เวลาออกไปแล้ว อ่ะแตงโมสิบเก้าปีวันนี้บังเอิญเจอแฟนเก่า หนูแอบมองเขาเขา แอบมองหนูพอดีเขาคิดถึงหนูไหมแฟนเก่าชื่อ ไกส์
ไกด์
ไกส์ โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานใน
เขาคิดถึงหนูไหมคะคำถาม
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอผู้มีเมตตามหานิยม
ก็คิดถึงนั่นแหละ
นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานสูงสุด ดีน่าหมาที่หายไปตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีน่าหมาที่หายไปตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เผชิญกับ ความโหดร้ายทารุณ นะ มาครับฝ้าย
มันอาจจะไปกัดกับตัวอื่นป่ะ
ใช่ครับเผชิญกับความโหดร้ายทารุณ
อืม อืม ฝ้ายนานไหมคะกว่าสามีจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมดูสามวันค่ะ มาไหม
มีโอกาสครับสามวันนี้สามวันนี้นะ
มาเพื่อลูกนะ อืม
เฉพาะสามวันนี้ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
มีลูกหรือเปล่าไม่รู้ไพ่มีลูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ไพ่มันขึ้นเป็นไพ่เด็กนะคะ
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
ก็ถ้าไม่มีลูกก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องของความ เอ่อ ยังยังเหมือนกับมีเยื่อใยอยู่นะคะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
ถามว่ากลับไหมก็กลับนะสามวันนี้ใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุด พิเศษ
มีค่ะนั่นแหละ กลับมาเพราะลูกนะคะ
ใส่ไข่
ก็กลับมานะ กลับมาเพราะรักลูก
สิบเอ็ดนาทีเศษแล้วนะ
อ่ะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก Facebook เบอร์โทรตามนี้ เอาละหมดเวลาลงแล้วถ้าไม่มีใครถามมัวแต่ลีลายึกยึกยักยักเกาบั้นท้ายกันอยู่นั่นแหละนะถามก็ไม่ค่อยจะถามเข้ามาดูเฉยๆแล้วมันก็เสียโอกาสไปแหละ
อืม